สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการติดดาวหรือว่าการทำรายการโปรดให้กับเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งหรือว่าเพจที่เราชอบเข้าไปดูบ่อยๆ แล้วต้องการให้เขาโชว์ตลอดเวลาที่เขาโพสต์เรื่องราวหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารกับคนคนนั้น หรือว่าเพจเหล่านั้นที่เราติดตามอยู่ค่ะ คันก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Facebook ของเราใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น iPhone ก็จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็ให้เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ หน้านี้ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกที่การตั้งค่านะคะ อ่าในส่วนการตั้งค่าตรงนี้ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ หาคำว่า การตั้งค่าฟีดข่าวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่าในหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ รายการโปรดเพิ่มผู้คนและเพจที่คุณต้องการเห็นโพสต์จากพวกเขาก่อนบนฟีดข่าวของคุณ ก็ให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ ในส่วนอันแรกนะคะ ที่เพื่อนๆได้มีการกดติดตามกดถูกใจแล้วก็ตั้งเป็นรายการโปรดไว้ เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ เมื่อเลื่อนลงมาเราก็จะเจอตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นเขาก็จะแยกให้เป็นเพื่อนกับเป็นเพจตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะติดดาวหรือว่าสร้างรายการโปรดให้กับเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งตรงนี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยก็คือ ให้เลื่อนหาชื่อเพื่อนคนนั้น แล้วก็มาคลิกคำว่าเพิ่มตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะติดดาวหรือว่ารายการโปรดให้กับเพื่อนคนนั้นนะคะ ส่วนเพจก็เหมือนกันนะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้ เราก็มาเลือกเพจที่เรากดถูกใจหรือว่ากดติดตามไว้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ตรงเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นการติดดาวหรือว่าทำรายการโปรดให้กับเพื่อนหรือว่าเพจคนนั้นที่เราต้องการเห็นโพสต์เขาตลอดเวลานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ